สวัสดีเพื่อนๆนะครับ โอเค วันนี้เราก็อยู่ใน map Shindo Life นะครับ มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็จะขอมาอนุญาตนะครับ รีวิวตระกูล สอง ตระกูลใหม่กันเลยนะครับปะไปชมกันเลย ตระกูลที่หนึ่งนะครับ Light JOKEI skill แรกนะครับ Palm Singularity นะครับ ใช้ชิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน cooldown ยี่สิบห้า วินะครับ ขอตั้งไว้ที่ตัว V ก่อนนะ ต่อไป skill ที่สอง Enhanced Vision ใช้ สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ cooldown ยี่สิบห้า วิ ขอตั้งไว้อยู่ที่ตัว B skill ที่สาม Palm Devastation ใช้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ชิ cooldown ยี่สิบห้า วิ ขอตั้งไว้ที่ตัว N นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดู skill กันเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาแปลงร่างดูกันก่อนนะครับ stat ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ด้านขวานี่นะ โอเค อ่า อันนี้ก็ถ้าเรากดต่อยนะครับ กดคลิกต่อยเนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ เวลาเราชกเนี่ย มันก็จะแบบมีเหมือนคลื่นพลังนะ ในทุกๆหมัดเลยนะครับ ก็เท่อยู่นะครับเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวลองมาดู damage นะครับ โห แต่ละหมัดนี่ก็หมื่นขึ้นเลยนะครับ ถือว่าหนักอยู่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดู skill กันบ้าง skill ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เหมือนปล่อยพลังคลื่นไปด้วยนะครับ แล้วก็จะโดน damage รัวๆเลยนะครับ ท่านี้ก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เร็วอยู่นะครับ ต่อไปเลย skill ที่สอง อ่าพอเวลาเรากดใช้นะครับ มันก็จะทำงานก็ต่อเมื่อถูก damage นะครับ ส่วนศัตรูที่อยู่ในรอบรอบนี้นะครับ หรืออยู่ในวงกลมเนี้ยก็จะถูก damage รัวๆไปด้วยเลยเหมือนกันนะครับ skill นี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ skill นี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง skill ที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอ cooldown กันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองจากทางระยะไกลดูบ้างนะครับ แล้วดูว่ามันจะมีผลยังไงบ้างนะ โอเคนะครับ โอเคนะ ก็ damage นะครับ ผู้ใช้ก็จะไม่ลดนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับทางเอาไปใช้เกี่ยวกับการเคาน์เตอร์นะครับเนาะ ถ้าอาจจะถูก combo อยู่แล้วก็รีบกดใช้คาถานี้เลยนะครับ ก็อาจจะสวนได้บ้างเลยนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู skill ที่สามกันเลย skill ที่สามนะครับ พอเรากดใช้เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน การเอา skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองนะครับ มารวมกันนะครับ แล้วก็ปล่อยออกไปพร้อมกัน นะครับ ท่านี้นะครับ ถ้าอยู่ในระยะใกล้นี่ จุกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะโดนทั้งพลังหมัดลมท่าแรกนะ แล้วก็โดนปั่นอีกท่านึงด้วยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ skill ที่สาม เนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าอยู่ในระยะกลางหรือระยะไกลเนี่ยก็อาจจะไม่โดน skill ใน จังหวะที่หนึ่งนะครับ แต่จะไปโดนแบบว่าลูกบอลที่มันปั่นๆมาอยู่เนี่ยนะครับ โอเคนะครับอ่ะ ก็ถือว่า ทำงานได้เร็วนะครับ เป็น skill ที่กดใช้แล้วทำงานได้เลยนะ เหมาะที่เอาไปเล่น pvp อย่างมากเลยนะครับ สำหรับ Light Joke นะครับ เดี๋ยวจะมาดูการแปลงร่างนะครับ แล้วก็ใช้ skill mode กันต่อเลยครับ skill mode ร่างที่หนึ่งครับ อ่าก็จะเป็นเหมือนอ่าคล้ายๆกับ ท่าของเนตรสีขาวกับเนตรสีทองเนาะนะครับ เป็นท่ามวยอ่อนนะครับว้าไปต่อยเลยนะครับ แต่อันนี้คือมันจะไม่ต่อยรัวนะครับ มันจะเป็นแค่ไม่กี่จังหวะเท่านั้นนะครับ โอเค แปลงร่างที่สองนะครับของตระกูล Light Joke พอกดใช้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเหมือนหัวมังกรนะครับ เป็นแสงแสงเลเซอร์สวยงามเลยนะครับ มาอยู่ที่มือขวาของเรานะครับ พร้อมกับมีดาบด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่ายืนนะ สวยงามนะครับร่างที่สอง พอเรากดตีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ฮิตนะ แต่ว่า ข้อเสียก็คือตีครั้งแรกเนี่ยศัตรูก็จะกระเด็นแล้วนะครับ นะ อาจจะต้องหาวิธี ใช้นะครับ อาจจะต้องจับก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปตีรัวๆได้นะครับ ต่อไปมาดู skill mode ของร่างที่สองนะครับ พอเรากดใช้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเอ่อ การยิงลำแสงของดาบเนี่ยนะครับ พุ่งไปหาศัตรูนะครับ ท่านี้ก็มีความสวยงามด้วยนะครับ ท่านี้ ส่วน skill Q เนี่ยก็จะเป็น เอ่อเป็นหมัดเหมือนท่าที่หนึ่งนะครับ แต่มันจะไปได้ไกลกว่า skill แรกนะครับ skill Q นะครับ มันจะไปได้ไกลกว่านะ ต่อไปร่างที่สามของเนตร Light Joke นะครับ ก็จะมี action ที่แตกต่างออกไปก็คือ เอ่อเราจะยื่นมือออกไปทางด้านข้างแล้วนะครับ แล้วส่วนตัวดาบเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยนะครับ พร้อมที่จะสังหารศัตรูแล้ว stat ของร่างที่สามนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู skill mode ของร่างที่สามกันเลยนะครับ skill mode ร่างที่สามครับ จะเป็นการปล่อยพลังออกไปที่ศัตรูก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยการทุ่มพลังใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านี้ก็ดูรุนแรงมากเลยนะครับ เออแล้วก็ตัวเราก็จะกระเด้งออกมาไกลด้วยนะครับ พร้อมกับเตรียมพร้อมใน skill ต่อไปได้ด้วยนะครับ ท่านี้นะ อ่ะเดี๋ยวขอลอง skill mode ร่างที่สามอีกทีหนึ่งนะครับ ฮึบ อ่ะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ยังดูรุนแรงนะครับท่านี้นะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆก็ ดูโหดเหี้ยมดีนะครับ สวยงามนะครับชอบนะครับท่านี้ รีวิวเนต Light JOKEI ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวต่อไปนะครับของตระกูล ODIN SABERU กันเลยครับผม ขอมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับสำหรับตระกูลใหม่ ODIN SABERU skill ที่หนึ่งนะครับ Storm Defense ใช้ สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ cooldown ยี่สิบห้า วิ ขอตั้งไว้ที่ตัว V ก่อนเลย skill ที่สอง Storm Jump ใช้ สามพัน ชิ cooldown สิบเจ็ด วินะครับ ตั้งไว้ที่ตัว B skill ที่สาม Beast Tame ใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ cooldown สิบเจ็ด วิครับ ขอตั้งไว้ที่ตัว N นะครับ ODIN SABERU เลเวลตันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test skill กันดูเลย ก่อนอื่นเราก็มาดูโมเดลแปลงร่างกันก่อนนะครับ กดแปลงร่างปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็นเหมือนใส่ชุดเซียนนะครับ เป็นชุดสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสายฟ้าสีเขียวนะ ห่อหุ้มอยู่ที่ มือของเราทั้งสองข้างนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเหมือนกระบอกน้ำนะครับ ก็เอาไว้ปิกนิกได้ด้วยนะครับ แหม นะ ไปเรื่อยเลยนะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นเหมือนคัมภีร์นะครับ ม้วนคัมภีร์ก็เป็นการออกแบบที่ดูแล้วเหมือนนักท่องเที่ยวใช้ได้เลยนะครับนะ เวลาที่เรากดวิ่งแล้วก็กด X รัวๆนะครับ มันก็จะเป็นการหลบไปด้วยนะครับ ก็มีเสียงเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างน่ารำคาญใช้ได้นะครับ เอ่อ ถ้าเอาไป pvp นี่ แน่นอนครับ อาจจะรำคาญกันได้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปชมกันต่อเลย skill หนึ่ง ฮะ คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ชื่อมัน Storm Defense นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ คิดว่าอาจจะต้องลองกดค้างดูนะ อาจจะต้องลองกดค้างดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย Storm Defense นะ อืม อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันเหมือนแบบมันหายไปไวมาก กดค้างครับ อ๋อ นี่ครับ กดค้างนะครับ ก็จะทำ damage ศัตรูได้ด้วยนะ และคิดว่าน่าจะป้องกันศัตรูได้ด้วยเช่นกันนะครับ skill นี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะลองให้ คู่ต่อสู้นะครับ ลอง damage ใส่ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองใช้ skill ที่หนึ่งเนี่ย ต้านทานดูนะครับ ว่าจะเกิดผลอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลย skill ที่หนึ่งยิงลูกบอลใส่กลับมาเลย อ๋อเนี่ยแหละครับ มันไม่สามารถทำ damage เราได้นะครับ ก็ defense จริงๆนะ แล้วก็ใครที่อยู่ในวงนะครับของคาถานี้นะครับ ก็จะโดน damage นะ โดนสายฟ้าไปด้วยนะครับ อืมคาถานี้ก็ ถือว่าเอาไว้เคาน์เตอร์ได้ดีนะ คล้ายๆกับ Light JOKEI ใน skill ที่สองนะ โอเคนะครับ เวลาเรากดต่อยก็จะเป็นเหมือนต่อยธรรมดานะครับ แต่พอดูท่านี้ครับเนี่ย พอเรากด Q นะครับ เอ่อมันจะเหมือนแบบ warp ไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็กดศัตรูลงไปในดินเลยนะครับ ขยับไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับ สามารถทำ combo ต่อเนื่องได้นะครับ ท่านี้ ดูแล้ว ใช้ได้นะครับ น่าสนใจนะครับท่านี้ ลองมาดู skill Q อีกทีครับ เนี่ยครับ มันเหมือนมันจะ warp ไปเลยนะ แล้วมันจะกดศัตรูลงนะครับ อ่า เราก็ตีตีต่อได้นะครับ โอเคนะครับ น่าสนใจครับท่านี้ อ่ะ ไปดูกันต่อเลย ต่อมา skill ที่สองครับ skill B นี่ครับ พอเรากดใช้เนี่ยครับ มันเหมือนมันจะปาเอ่อกระสุนสายฟ้าเข้ามานะครับ พร้อมกับ warp เข้ามาอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้โห ท่านี้แบบ คือ นักล่านักสังหารเลยนะครับ ท่านี้ combo ต่อกันยาวๆมันแน่นอนนะครับ ลองกันดูนะครับ ท่านี้นะ ถูกใจนะครับ ท่านี้ชอบ ต่อไปนะครับ skill ที่สาม จะเป็นการเรียกสัตว์สายฟ้านะครับ ออกมานะครับทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ อ๋อ ก็ทำ damage เป็นจังหวะนะครับ ท่านี้ก็เรียกใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ มีความเร็วค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ ท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ ท่านี้ ต่อไปก็มาดู skill mode ของ ODIN SABERU กันเลยนะครับ อพอเรากดใช้นะครับ ก็จะเป็นการ ใช้สายฟ้าใส่ศัตรูเลยนะครับ ยิงตรงอย่างเดียวเลยนะ ท่านี้นะครับ ก็ ดูแล้วก็ทำได้รวดเร็วนะครับ ท่านี้ ทำได้รวดเร็วนะศัตรูก็จะติด stun ชั่วขณะหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ มีท่าโหดๆอยู่ก็น่าจะเป็นท่า skill ที่สองนะครับ แล้วก็ skill Q เนาะ นะครับ ส่วนท่าที่หนึ่งนะครับ ก็คิดว่า ใช้งานได้ดี แต่ก็ใช้ยาก นะ ใช้ยากพอสมควรนะครับ ก็ต้องกด V ค้างนะครับ แล้วก็ต้อง เอ่อ move ตัว เดินไปด้วยนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยถนัดนะ แต่ก็ต้องลองฝึกใช้กันดูนะครับ แต่ก็เป็น skill ที่มีประโยชน์นะครับ ก็ชอบทั้งสองตระกูลเลยนะครับ สำหรับ Light JOKEI นะครับ แล้วก็ ODIN SABERU นะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง fu channel ด้วยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้นะนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกๆท่าน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ